สวัสดีนะครับ กับธารน้อยๆนะครับธารน้อยๆ ธารนี้ มาเป็นท้องร่องนะครับน้ำจืด ไว้ ให้น้ำจากธรรมชาตินะครับ จากคลองใหญ่เข้ามา ในสวนปาล์มนะครับ อันยังเป็นป่ารกรัดนะครับ วันนี้ผมอาเล้งโคตรเหลิมนะครับ ขอมาทักทายนะครับ พาเพื่อนๆมา ชมธรรมชาตินะครับ ตรงนี้นะครับเป็นทุ่งเลี้ยงงัวของผมนะครับ ผมมักจะ มาที่นี่นะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตอนที่ยังไม่มีวิกฤตโควิดนะครับ บางครั้งก็2 เดือน 3 เดือนนะครับ ถึงจะเข้ามาสักหนึ่งครั้งนะครับ แต่ตัวผมเองไปอยู่ที่ไหนก็ ผมก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> เพราะว่า ผม ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ สร้างธุรกิจนะครับผมชอบ ใน งานออนไลน์พูดง่ายๆนะครับ ผมชอบในงานออนไลน์ แต่ ก่อนหน้านี้เมื่อหลาย สัก 7-8 ปีก่อน ผมก็ใช้ชีวิตอยู่ทำงานประจำนะครับหลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับโลกโซเชียลนะครับ ว่า มันสามารถที่จะนะครับให้ผมใช้ เวลาว่างๆวันละเล็กวันละน้อยนะครับ มาศึกษางานบนโลกออนไลน์ในขณะที่ทำงานประจำอยู่นะครับ จนผม สามารถที่จะ ทำงานบนออนไลน์ในขณะที่ว่าทำงานประจำอยู่ด้วย และผมเห็นถึง อิสรภาพนะครับ เพราะว่า รายได้มันเกิดจริงเหลือเชื่อนะครับ ก็ไม่เชื่อได้ยังไง มีมหาเศรษฐีตั้งหลายท่าน ร่ำรวยนะครับเป็นมือหนึ่ง ของคนรวยที่สุดในเอเชียเจ๊กมาไง นะครับเขาก็ใช้ระบบ ที่ว่า มือถือนี่แหละนะครับ มือถือของผู้คนนะครับ ก็ท่านเป็นเจ้าของบริษัทอาลีบาบานะครับ ผมเองโค้ชเหลิมนะครับ หรืออาเหลงเด็กท้องสวนไรนานะครับ เคยจากท้องนานะครับ ไปอยู่แดนไกล หวนให้คิดถึง ชายทะเลคิดถึงท้องสวนไรนา นะครับ และนะครับเมื่อผมมีอิสรภาพ ผมจึงกลับมา เลี้ยงงัวปล่อยทุ่ง <laughs> ปล่อยให้มันอยู่ในสวนปาล์มอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ท่องเที่ยวไปนะครับเดินทางไปนู่นนี่นั่นเพราะว่างแล้วนี่ครับไม่มีงานประจำ <laughs> แล้วถามว่าผมขายอะไรบ้างก็ขายทุกอย่างนะครับที่มี ขายผ่าน Marketplace บน Facebook ไม่ว่าจะเป็นเครื่องออกกำลังกายสินค้านำเข้าจาก ระบบอีคอมเมิร์ซ ในเครือของอาลีบาบานั่นแหละนะครับแต่ผมเอามาทำเป็นธุรกิจของผมเองนะครับ แล้วก็ใช้เวลาว่างๆก็เรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายนะครับตั้งหลายหลายธุรกิจปรากฏว่า Passive Income มันเกิด ขึ้นยากมากนะครับในธุรกิจเครือข่ายเพราะอะไรเพราะสินค้าของธุรกิจเครือข่ายนะครับ มันมีอยู่จำกัดนะครับเช่นสุขภาพฟาร์มงามกาแฟ แล้วบริษัทเครือข่ายมีเป็นพันๆหมื่นๆแสนแสน เครือข่ายแล้วก็ มาทำการตลาดเพราะฉะนั้นนะครับ Passive Income จึงเหมือนกับพายเรือในกะละมังนะครับ ย้ายจากกะละมังนี้ไปกะละมังนู้นนะครับ สู้ที่ว่าผมเอาสินค้าอาหารทะเลปลาคงปลาเค็มกุ้งแห้งอะไรอย่างเนี้ยไปขายยังไม่ได้เลยนะครับกับ สินค้าที่นำเข้ามาเอง สั่งผ่านอาลีบาบาอันนั้นมันทำกำไรได้เยอะกว่านะครับและนะครับ ตอนนี้นะครับพอ ผม อยู่บนโซเชียลนานๆผมก็ได้พบโอกาสทางธุรกิจรู้ไหมครับวันนี้ที่ผมจะมาบอกเพื่อนๆมันคืออะไรก็ ITS นะครับแอปพลิเคชัน ITS นะครับโอ้มันสุดยอดมากๆเนี่ยแล้วเพื่อนๆคิดดูนะครับตอนนี้ผมอยู่กับสวนกับธรรมชาติเนี่ยผมก็ มาไลฟ์สด กับงัวเนี่ย แล้วห้องเรียนรู้ของผมอยู่ที่ไหนนะห้องเรียนรู้อยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์เพื่อนๆว่าดีไหมครับถ้าชีวิตของเรานะครับ สามารถโฟกัสว่าอาจจะอยู่ที่ไหนอาจจะทำอะไรได้หมดนะครับเพราะว่า เรื่องราว ของธุรกิจและการทำงานมันอยู่บนมือถือหมดเลยนี่คือเรื่องจริงนะครับเนี่ยผมเองนะครับใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เปิดโอกาสทางธุรกิจแล้วก็บอกผู้คนนะครับว่าเนี่ยธุรกิจนี้ถ้า เนี่ย ชวนเพื่อนๆมาประหยัดค่าเน็ตค่าโทรเพราะทุกคนนะครับ จะต้อง ใช้โทรศัพท์มือถือและทีนี้นะครับด้วยศักยภาพของ Big Data ทำให้นะครับเรามีอำนาจการต่อรองนะครับกับบริษัทเครือข่ายเพราะเรามีสมาชิกตั้ง2 ล้านกว่า มันเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มแล้วก็เป็นอีคอมเมิร์ซแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนมือถือเนี่ยทำให้นะครับ อิสรภาพที่ผมเคยทำหา มันก็ได้กลับมาหาผมอีกครั้งหนึ่งและวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับเนี่ยว่าห้องเรียนรู้ของผมอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆคิดดูนะครับเนี่ย
ตัดสินใจเลือกไซส์ไหนแล้วนะครับและจะเป็นของคุณตลอดชีวิต
ห้องเรียนรู้มันอยู่ บนมอเตอร์ไซค์
ส่งให้ลูกหลานเลยโดยที่คุณไม่มีโอกาสจะมาซื้อใหม่ในครั้งที่ 2นะครับ
เนี่ย เพื่อนๆดูนะ เนี่ยมีผู้คนเยอะมากเลยเห็นไหมครับ
ดังนั้นแต่ละไซส์จะมีผลประโยชน์ที่แตกต่างกัน
เนี่ย โอ้โหนะครับ
นะครับผมพูดไปแล้วนะคอมมิชชั่นนะไซส์ S นะครับมีโบนัสแนะนำอยู่200บาทไซส์ M มีโบนัสอยู่600บาทไซส์ L มีโบนัสอยู่ 1,400 บาทและ XL มีโบนัสอยู่ในนั้น 3,000 บาทคุณไปแนะนำให้ใครก็ได้นะครับจากนั้นนะฮะ จากนั้นคะแนนที่กำกับเอาไว้ผมบอกแล้วไซส์ S มีคะแนนไซส์
โอ้โหนะครับ
M มี 600คะแนน
ม
ไซส์ S
ั
คะแนนไซส์ M มี 2,200 คะแนนไซส์
นก็นะครับ
L มีคะแนนและไซส์
ผมก็บอกไม่ถูกนะครับ
L มี
มันมีผู้คนอยู่มากมายเห็นไหมครับแล้วในจำนวนนั้นมีทั้ง ชาวนาชาวไร่ ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์วิศวะเจ้าของบริษัทที่มีบริษัท เป็น5-6 แห่งในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศเนี่ยเข้ามา ทำธุรกิจที่ว่าผมบอกว่าเนี่ยผมใช้แค่มือถือและในช่วงวิกฤตโควิด -19 อย่างนี้หลายๆคนก็ต้องการประหยัดรู้ไหมครับว่าเนี่ยผมทำธุรกิจนี้เป็นการที่ว่าผมมอบโอกาสดีๆให้กับผู้คนเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับยามนี้นะครับ เป็นยามที่ว่าเหมาะสมแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นยามที่มีวิกฤตโควิดหรอกเพราะ บาง พูดง่ายๆว่าโอกาสนะครับมันจะ อยู่กับผู้ที่แสวงหามันเท่านั้นจริงๆนะครับเนี่ยวันนี้ผมเองก็เอาเรื่องราวนะครับของTop Up Tourist นะครับ ให้ ทุกคนเลยนะครับที่อยู่บนโลกโซเชียลนะครับบน Facebook ของอาเหลงนะครับเนี่ย มันเป็นการที่ว่า ผมให้โอกาสผู้คนมากกว่านะครับ ผมไม่ได้เป็นนักขายสินค้าแล้วเมื่อก่อนผมใช่ผมเป็นนักขายสินค้าบนโลกออนไลน์แต่เดี๋ยวนี้ผมเจอ สิ่งที่มันเหมือนกับว่าจะดีกว่าแต่ถามว่ายังขายไหมขาย กะปิ อะไรมีหมดเหมือนเดิมนะครับในเพจถนอมอาหารผ่านเลยสวยแต่นะครับช่วงนี้นะครับ ผู้คนกำลัง ลำบากผมก็อยากจะบอกว่าเนี่ยมาประหยัดค่าเน็ตค่าโทรแล้วก็ ท่านสามารถสร้างแพลตฟอร์มสร้าง Big Data เป็นของตัวเองได้ <laughs> อะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยววันนี้ชมธรรมชาติอันสวยสดงดงามกันก่อนพอดีผมมาเจอต้นกระเพาะโอ้โหนะครับกระเพาะเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีความ สำคัญมากนะครับในภาคใต้ เพราะอะไรเพราะเวลา หลังจากออกพรรษานะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นกอเล็กที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเองนะครับกอใหญ่เมื่อก่อนมันคงจะเป็นกอใหญ่นะครับก็คงกอใหญ่ก็สูงประมาณ แค่ สูงสุดของต้นปาล์มเนี่ยมันจะใหญ่มากแบบเนี้ยแต่นี่หลังจากโดนถางโดนโค่นนะครับ เพราะว่าต้องทำให้พื้นมันเตียนอะไรอย่างเนี้ยนี่มันก็ออกใหม่มาเชื่อไหมครับว่ากระเพาะเนี่ยที่เราเรียกว่าลูกโยน หรือที่ถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่าทำต้มทำต้มทำต้มนะครับในงาน เรือชักพระอะไรเนี่ยเขาจะใช้อันนี้นะครับ เนี่ย กระเพาะเนี่ยแหละนะครับโอ้โหนะครับ มีผลหมากรากไม้สมัยผมเด็กๆนะครับนี่เด็กใต้ใครไม่เคยกินลูกเหมนะครับนี่ลูกเหมนะครับกินอร่อยมากๆเลยนะครับเนี่ยลูกแบบเนี้ยนะครับแต่มันยังไม่สุกนะครับเนี่ยมันยังไม่สุกนี่มันยังเป็นลูกเนี่ยครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับสมัยก่อนตอนผมเป็นเด็กนะครับโอ้โหนะครับเราก็ชอบมาเก็บกันนะครับโอ้โห นะครับวันนี้นะครับได้ พาเพื่อนๆนะครับบน Facebook มาชมนะครับเนี่ยเป็น ไม้ถิ่นใต้นะครับ อันนี้ในสวนปาล์มนะครับในสวนปาล์มในทุ่งเลี้ยงงัวของผมนะครับช่วงนี้ผมจะมาเลี้ยงงัวบ่อยมาก นะครับเพราะว่ามันมีวิกฤตโควิดนะครับเราก็ยังไม่มีวัคซีนเพียงพอนะครับเราก็ ต้องปลีกตัวเองนะครับออกมาจาก ที่คนเยอะๆนะครับก็มาใช้ชีวิตอย่างนี้นะครับเมื่อวานผมเจอ ไก่ป่าเจอไข่มันนะครับโอ้โหนะครับ3 ฟองนะครับผมก็เก็บไปนะครับจะเอาไปให้ไก่บ้านฟักเนี่ยที่นี่มีไก่ป่าเป็นฝูงๆเลยนะครับ เนี่ยที่นี่มันเป็นภูเขานะครับเนี่ย ที่เห็นอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นภูเขานะครับข้างบนเห็นไหมต้นไม้สูงมากเลยมันเป็นภูเขานะครับแล้วก็มีไก่ป่ามีสัตว์ป่าเยอะมาก ผมว่านะครับบรรยากาศอย่างนี้นะครับดีไหมครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับนี่คือบรรยากาศที่แท้จริงนะครับผมนะครับเป็นคนขนอมก็จริงนะครับแต่ผมออกจากขนอมตั้งแต่ป.4 เลยนะครับจบป.4 ชุมชนบ้านบางโหนด ไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพ พ่อแม่ ต้องการให้นะครับ ไปเรียนหนังสือเนื่องจาก การศึกษานะครับในความเชื่อของ คนไทยนะครับของพ่อแม่ผมว่าจะทำให้เราเป็นเจ้าคนนายคนชีวิตจะไม่ต้องลำบากเหมือนพ่อแม่แต่จริงๆพ่อแม่ก็ไม่ใช่ลำบากอะไรนะครับ ปรากฏว่าท่าน ส่งลูกๆไปเรียนนะครับแต่ท่าน หลังจากลูกเรียนจบนะครับแม่รวยกว่าลูกๆอีก <laughs> นะครับเนี่ยลูกๆสรุปแล้วนะครับผมนึกว่าผมเป็นเจ้าคนนายคนนะครับผมทำงานอยู่ก็หลายสิบปี นะครับ ค้นพบความจริงว่าเอ้านี่มันเรามันลูกจ้าง <laughs> ไม่ใช่เจ้าคนนายคน <laughs> นะครับผมจึงหาทางออกให้กับตัวเองโดยศึกษาเกี่ยวกับสื่อโซเชียลเหมือนที่ว่าเหมือนที่บอกนะครับแล้วก็ผมทำงานบนมือถือนะครับเอาสินค้าของระบบอีคอมเมิร์ซ ทุกอย่างเลยนะครับสินค้าอยู่ในมือผมล้านกว่ารายการนะครับ มาโพสต์นะครับเมื่อลูกค้าสั่งสินค้าผมก็ทำการสั่งซื้อนะครับสินค้าต่างๆมาจากต่างประเทศทั้งนั้นสั่งซื้อเป็นชิ้นๆนะครับเป็นชุดๆไปเลยเสื้ออะไรอย่างเนี่ยพอผมทำตรงนี้มีอะไรผมก็ลาออกจากงาน นะครับแล้วก็มาใช้ เวลาให้อิสรภาพทางด้านเวลาแล้วก็เหลือเงินเหลือทองก็ซื้อแม่งัวมาไว้ปีละ2ตัว3ตัว4ตัวแล้วก็ให้มันอยู่ฝูงและผมก็เที่ยวตลอดไปทั่วประเทศไทยเลยแต่พอดีช่วงนี้มีวิกฤตโควิดจึงต้องกลับมาอยู่สวน เพื่อนๆว่าดีไหมนะครับแล้วก็จากการที่ผมอยู่ในโลกโซเชียลนะครับผมก็ได้รู้ว่าโอ้ยประเทศไทยเรานะครับ มันมีแพลตฟอร์มนะครับที่ชื่อTop Up Tourist นะครับเกิดขึ้นแพลตฟอร์มนี้นะครับ คำว่าแพลตฟอร์มนะครับก็อยากจะบอกให้ฟังว่าเฟซไลน์อะไรอย่างเนี้ยเนี่ยคือแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ แอปต่างๆที่อยู่บนมือถือที่ให้เราซื้อสินค้าอะไรเนี่ยคือแพลตฟอร์มนะครับและก็ Top Up Tourist มันเป็นแพลตฟอร์มมันเป็น Big Data นะครับ เป็นธุรกิจเดียวเลยนะครับในประเทศไทยที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายของสคบ ทำ จดทะเบียน เรา ขายแพลตฟอร์มเราขายซอฟต์แวร์ นะครับน่าศึกษามากๆเพื่อนๆนะครับ มันเป็นโอกาสนะครับหนึ่งโอกาสได้ประหยัดเน็ตนะครับท่านเชื่อไหมครับว่าเราทุกคนตอนนี้นะครับ จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือและนะครับทำอย่างไรให้ได้ใช้มือถือ ได้ใช้อินเทอร์เน็ตที่ดีที่แรง นะครับและก็ราคาถูกเดือนละ175 บาทอย่างเนี้ย โทรเบอร์ฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นเน็ตนะครับไม่ตก speed เครื่องของผม เน็ตอยู่ในเครื่องที่เปิดอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ย เปิด hotspot Wi-Fi ให้เครื่องอื่นได้ถึง10เครื่องนะครับก็ยังได้เลย เหลือเชื่อไหมเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่า เรามีอำนาจการต่อรองนะครับเรามีสมาชิกเราเป็น Big Data หรือฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะครับเขา ค่ายอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุดนะครับในเอเชียแปซิฟิกเลยเขาเห็นโอกาสนะครับเขาอยากจะให้ ผู้คนนะครับได้ใช้เน็ตของเขาเขาเลยให้โปร VIP นะครับโปรที่ ดีและถูกเฉพาะสมาชิกของ Top Up Tourist เพราะฉะนั้นนะครับแต่โปรนี้นะครับเมื่อท่านได้มานะครับ เมื่อท่าน ได้โปรนี้มาท่านต้องศึกษาด้วยนะครับว่า มันท่านยังมีโอกาสที่จะ ทำธุรกิจไม่ใช่ไปขายเน็ตขายซิม เราเปลี่ยนรายจ่ายทุกรายจ่ายให้มาเป็นรายได้ไม่ว่าการซื้อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันแม้แต่ซื้อข้าวสารและมีโบนัสได้กลับคืนมานะครับ เพื่อนๆครับ เข้ามาศึกษาเลยมันสามารถสร้างรายได้ที่ หลักร้อยล้านพันล้านในอนาคตเลย นะครับแต่วันนี้เอาหลักหมื่นหลักแสนกันไปก่อนนะครับมันเป็นไปตามแผนรายได้ไปศึกษาแผนดูและเพื่อนๆจะรู้นะครับว่า โลกมันพัฒนาตลอดเวลานะครับสิ่งดีๆนะครับบนโลกนี้นะครับ มีมากมาย อยู่ที่ว่าเราจะได้มีโอกาสได้รู้มันไหม วันนี้ผมเอาโอกาสดีๆมาบอกด้วย ความรู้สึกที่ดีบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศสดชื่นตอนเช้าๆเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู หญ้า พื้นดินอันชุ่มฉ่ำนะครับก็เพราะหญ้าปกคลุมเห็นไหมครับเนี่ยหญ้าก็ หญ้าเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับเนี่ยงัวก็ได้กินหญ้าพวกนี้แหละนะครับมันจึงเจริญเติบโตและก็มันยังให้ความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกับพื้นดินนะครับหญ้าเนี่ยถ้าไม่มีหญ้าเชื่อไหมครับว่าพื้นดินก็จะไม่ชุ่มฉ่ำไม่ชุ่มชื้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ต้นไม้เหมือนต้นปาล์มอย่างนี้ถ้าไม่มีหญ้าคลุมดินบ้างมันก็จะไม่อุดมสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับบนโลกใบนี้มันมีอะไรที่ มันสมดุลอ่ะมันสมดุลนะครับ เราก็ไม่สมควรที่จะทำลายมันหมด <laughs> ใช่ไหมครับครับโลกนี้ล้วนสวยสดงดงามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเป็นคนบนโลกเราก็ จะ ต้องมีความสวยสดงดงามให้กับชีวิตของเราด้วยนะครับคนเราเกิดมานะครับ ไม่ใช่เราเกิดมาเพื่อทำงานเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตนะครับถ้ามีงานอะไรที่ให้เรา ทำได้ โดยที่ว่าไม่ใช่ทำกันตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้นะครับ หาความสุขสนุกสนานให้กับตัวเองโอ้ยนะครับนี่แมงผู้โอ้โห ไปซะแล้วนะครับมันมาตอมเกสรดอกไม้มันช่วยผสมเกสรนะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยมันช่วยผสมเกสรนะครับ ให้ดอกไม้โอ้โหไปซะแล้วนะครับโอ้โหบรรยากาศดีดี โอ้โหนะครับ ลูกเหมสวยนะครับสวยนะครับ ธรรมชาติของเรานะครับช่างสวยสดงดงาม นะครับ แต่สิ่งที่ไม่สวยก็มีนะครับแต่เราก็พยายามมองแต่สิ่งที่สวยๆนี่นะครับเห็นไหม ความเจริญบางทีนะครับมันก็ เนี่ย อะไรเนี่ยเบอร์ดี้เบอร์ดี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ถ้ามีของอย่างนี้เยอะในป่านะครับก็จะทำให้ป่า ให้ป่าไม่สวยเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับเนี่ยธรรมชาติของเขาเขาก็สวยอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ สติกเกอร์นะครับ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศยามเช้า ที่แดนป่าเขาลำเนาไพร อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชขอส่งความสุขนะครับให้ทุกชีวิตนะครับ มีความสุขนะครับสนุกสนานกับการดำเนินชีวิต <laughs> วิกฤตโควิด -19 ก็ต้อง ป้องกันไว้นะครับอย่าประมาทเดี๋ยวก็ เรามนุษย์ชนะอยู่แล้วนะครับ เราเคยต่อสู้มา ตั้งแต่ อหิวาตกโรคนะครับเดี๋ยวนี้ก็ เป็นโรคธรรมดาธรรมดาเสร็จแล้วเมื่อก่อนเราก็เคยตายล้างเมืองกันแล้วนะครับถ้าใครได้ดูภาพขาวดำที่วัดสะเกตนะครับโอ้โหมีแร้งมีนกแร้งมีที่เผาศพผู้คนกันโอ้โหนะครับเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็ หมัดหนูนะครับการละโรคเพราะเราปลูกฝีได้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับวิกฤตโควิดก็เหมือนกัน มันก็ยังต้องอยู่นะครับเพราะโรคต่างๆนะครับที่มันเคยมาพรากชีวิตของผู้คนบนโลกนี้มันก็ยังอยู่นะครับมันไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าเราต่อสู้มันได้นะครับ วิกฤตโควิดก็เช่นกันนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็มีวัคซีนเดี๋ยวเราก็ได้อยู่รอดปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอเอาใจช่วย คุณหมอนายแพทย์นะด็อกเตอร์ที่ค้นฟ้ากันนะครับ โอเคนะครับโลกนี้นะครับผู้คนนะครับ คือนักต่อสู้เพราะฉะนั้น สู้ๆครับ <laughs> เพื่อนๆบน Facebook ก็เช่นกันสู้ๆนะครับ ขอให้มีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตสำหรับวันนี้สวัสดีครับ